สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ การตั้งค่าดูความร้อนน้ำมันเกียร์ของรถ ยี่ห้อ Mazda นะครับ ก็สามารถดูค่าน้ำมันเกียร์ได้นะครับ ในเกจ Lufi XF เมนูภาษาไทยตัวนี้นะครับ วิธีการนะครับลำดับแรกให้เรากดปุ่มกลางนะครับ แล้วก็เลือกการตั้งค่าระบบนะครับ หลังจากนั้นให้กดปุ่มบนครับ เพื่อทำการอัปเดตระบบนะครับ เราก็จะต้องเลือกรุ่นก่อนนะครับ set up รุ่นก่อนวันนี้เราจะมาทำรุ่น Mazda นะครับ ให้กดปุ่มล่างเลื่อนลงแถบลงมาหาคำว่า Mazda ตัวนี้นะครับ แล้วกดปุ่มกลางเข้าไปหนึ่งครั้งครับ นะครับ แล้วกดปุ่มกลางอีกทีหนึ่งนะครับ เกจจะทำการ reboot นะครับ ค่าของเกจให้เป็นตรงรุ่นกับรถ Mazda นะครับ เพื่อดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มกลางหนึ่งครั้งครับ เพื่อจะทำการ add ค่าน้ำมันเกียร์แล้วนะครับ ตอนนี้ จะได้เมนูแบบนี้ให้กดปุ่มบนนะครับ เพื่อเลื่อนหาคำว่าการตั้งค่าผู้ใช้นะครับ แบบนี้แล้วกดปุ่มกลางเข้าไปครับ ข้อมูล PID ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เนี่ยคือการตั้งค่าเพิ่มนะครับ ในเกจ Lufi เราสามารถตั้งค่าได้เพิ่มทั้งหมด 9 ช่อง วันนี้เราจะมาใส่ในช่องที่ 1 นะครับ แบบนี้นะครับ ให้กดปุ่มกลางเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นจะหาคำว่าตำแหน่งไฟล์คือบรรทัดแรกนะครับ กดปุ่มกลางเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะได้เมนูลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับ เป็นเมนูแบบนี้เลยนะครับ ให้เรานะครับ ทำการนะครับ ให้เราทำการเลื่อนปุ่มล่างหรือบนนะครับ เพื่อหาคำว่า user นะครับ PID วงเล็บ dir แบบนี้นะครับ แล้วกดปุ่มกลางเข้าไปครับ จะเจอยี่ห้อรถนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ให้เรานะครับกดปุ่มล่างนะครับ เพื่อเลื่อนลงมาหาคำว่านะครับ Mazda แบบนี้ให้สีเหลืองมาหาตรงคำว่า Mazda นะครับ แล้วกดปุ่มกลางเข้าไปหนึ่งครั้ง จะได้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ค่าความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ จะอยู่ที่ตำแหน่ง ATO LITI 1 คือบรรทัดแรกนี้ให้เลื่อนปุ่มสีเหลืองลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วกดปุ่มกลางเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ จะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้เห็นไหมครับ จะเป็น AT Oil Temp นะครับ คือความร้อนน้ำมันเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นให้กดปุ่มกลางไปหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กดปุ่มกลางแช่นะครับ เพื่อออกมาแบบนี้จะได้สัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นมา AT Oil Temp นะครับ หลังจากนั้นเราจะมาทำการตั้งเตือนนะครับ โดยการนะครับกดปุ่มนะครับ กดปุ่ม ด้านล่างนะครับ เพื่อเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าการ ค่าการแจ้งเตือนมันปิดอยู่อย่างนี้นะครับ เราก็กดทำการปุ่มกลางทีนึงเพื่อเปิดนะครับ แบบนี้นะครับ เปิดแล้วจะได้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็สามารถกดปุ่มบนนะครับ เพื่อเพิ่มตัวเลขนะครับ ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ว่าเราจะตั้งเตือนน้ำมันเกียร์ที่เท่าไหร่นะครับ โดยส่วนมากก็จะตั้งอยู่ประมาณ 140ถึง150 องศานะครับ หลังจากนั้นให้เรานะครับ เมื่อเราตั้งเตือนตรงนี้เสร็จแล้วให้กดปุ่มกลางแช่นะครับ แล้วกดปุ่มกลางแช่นะครับ จะค่อยๆออกทีละเมนูนะครับ แช่อีกนะครับ แล้วก็กดปุ่มกลางแช่อีกนะครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ คราวนี้วิธีการจะเลือกค่า น้ำมันเกียร์มาวางในตัวเกจนะครับ ให้เรากดปุ่มกลางหนึ่งครั้งครับ เลื่อนไปหานะครับคำว่านะครับ การตั้งค่าหน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วกดปุ่มกลางเข้าไปครับ เลือกตั้งค่ารายการครับ แบบนี้จะได้แถบทึบๆแบบนี้นะครับ ให้เรากดปุ่มบนนะครับ ไปหาช่องที่เราต้องการวางค่าน้ำมันเกียร์นะครับ สมมติผมวางไว้ช่องนี้นะครับ ผมจะกดปุ่มกลางอีกหนึ่งครั้งเพื่อให้แถบทึบๆนี้หายไปแบบนี้กดปุ่มกลางเข้าไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นเมื่อกี้เราตั้งค่าอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ไว้ที่ ช่อง user 1 นะครับ เราก็จะกดปุ่มบนเพื่อหาคำว่า user 1 นะครับ กดไปเรื่อยๆจนเจอ user 1 อันนี้user 2 อันนี้ user 3 แล้วก็จะเลื่อนมาที่ user 1 นะครับ แบบนี้นะครับ ค่าตำแหน่ง AT Oil Temp นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นรถที่ทดสอบเฉยๆนะครับ ค่าเลยไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้ารถ Mazda นะครับ ที่ดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ได้ตัวเลขจะแสดงขึ้นมานะครับ เมื่อได้ตรงนี้แล้วให้กดปุ่มกลางแช่นะครับ แล้วก็กดปุ่มกลางแช่หนึ่งครั้งนะครับ แถบทึบจะหายไปอุณหภูมิน้ำมันเกียร์จะขึ้นตัวเลขตรงนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ขึ้นตรงนี้ให้เรานะครับ ลองทำกันดูนะครับสำหรับรถ Mazda นะครับ สวัสดีครับ